แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว USDJPY นะครับ สกุลเงิน ยู เจ นั้นเรายังมองว่าตลาดเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ยังไม่สามารถทำลาย swing low นะครับได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ดังนั้นสกุลเงินตัวของ ยู เจ นั้นเรายังให้ความสำคัญกับโซนแนว รับนะครับที่ราคา หนึ่งหกหนึ่งจุดหนึ่งสองสอง และโซนแนวรับที่สอง อยู่ที่ราคา หนึ่งหกศูนย์จุดหกสองสาม กลยุทธ์ในการเทรดนะครับ เราจะรอสัญญาณเนี่ยให้ลงมาทดสอบนะครับที่โซนแนวรับที่หนึ่ง หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่สอง แล้วรอสัญญาณ confirm แท่งเทียนกับตัว พี เอ buy เมื่อมีสัญญาณนะครับ confirm แท่งเทียนกับตัว พี เอ buy ที่โซนแนวรับ เราจะ buy กลับขึ้นไปเก็บ ที พี ที่ราคา หนึ่งหกหนึ่งจุดเก้าเก้าห้า วาง stop loss อยู่ที่ราคา หนึ่งหกศูนย์จุดสองสี่เก้า ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ USDJPY นะครับ